เป็นไผเนาะคือผีบ้าแท้เนาะหยอกหมูหยอกหมามาแท้เนาะ โอ้
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับห่วยไปได้ไหนมาได้ไหนเนาะ
โอ้ยอันมีห้องว่างพักให้เช่าบ่น้อง
ห้องว่าง
ครับ
โอ้มีอยู่ตัวเหลืออยู่
อืม
ห้องหนึ่งอยู่
บ่ครับ
เหลือห้องเบอร์4
ห้องเบอร์4ห้องติดกันเขามีคนเช่าหรอบ่
อันห้องเบอร์5เด็กน้อยเขามาซอยอยู่ตัว
บ่ครับ
เด็กน้อยผู้บ่าวผู้สาวเขานั่นละ
อืม คืนเท่าไหร่หรอเนี่ย
ขึ้นละ500
โอ้ขอ200ซะ
แต่เป็นห้องแอร์ได้ล่ะ
โอ้ยมันผมบ่มีเงิน บ่เปิดแอร์ก็ได้ผมบ่มีเงินผมขายข้าวปลาล้านแม่มานี่อกหักเด้ ผู้สาวหนีกับผู้บ่าวมานี่ผม เซสัตเซเซแซดแซดแซดมานี่
ให้200
200ได้อยู่บ่ ครับ
200แต่ว่าจะเปิดแอร์ไฟได้
โอ้บ่เปิดครับบ่เปิดผมแพ้แอร์ตัว
บ่
ครับ
เอาเปิดก็ให้เปิดพัดลมเลยอยู่
ครับ ห้องเบอร์4ตี
ห้องเบอร์4 ข้างๆห้องเบอร์5นั่นละ
เนี่ยพา โอ้พาไปเบิ่งนะครับเมื่อยแห้ง
ไปเบิ่ง ไปที่รถบ้านนี่บ่
ผมขี่ขอเขามาลงหันล่ะครับขอเขาขี่มาเรื่อยๆโอ้ค่ารถบ่มี
บ่ เอามีค่ารถบ่
บ่มีครับมันเงินหน่อยนะ
มา
มา
เอามาเบิ่งห้อง
โอ้ครับ เอาบ่มีเตียงบ่เฮีย
ฮะ
บ่มีเตียงบ่
เตียงบ่มีเด้ห้องขึ้นมา200เองเนาะ
บ่โอ้ย โอ้
นอนสาดเด้อ บ่มีที่นอนมีแต่สาดที่ไหนนอนนี่
หมอนก็บ่มี
หมอนก็บ่มีเอากระเป๋าเจ้าหมุนหัวเอา พยายามเด้อเจ้าอย่าเสียงดังเด้อ
ครับ
จะรบกวนเขาเด้อเวลาเขามา
ครับ
อย่าไปเฮ็ดโทรให้แว่กันล่ะ
เอาขอบคุณหลายๆครับ
ครับเอาพักผ่อนซะ
มีข้าวกินบ่ยามมื้อเช้า
เขาไม่ได้แต่กาแฟ
โอ้ครับอันวัดอยู่ไกลบ่ครับ
วัดประมาณ2 โลนี่ล่ะ
โอ้ครับเอาครับขอบคุณหลายๆครับ
เอาพักผ่อนเด้อ
ครับ
เอา ไปได้ไหนบ่ที่
มันนั่น ผมอยู่บ่ได้ดอก
เป็นหยังล่ะนอนบ่หลับบ่คือจังได
ครับผมนอนบ่หลับ
เอา อันค่าเช่าค่าหยังเด้
เอา อันผมบ่ได้นอนแหม่เฮีย
เอา
ผมนอนบ่หลับเบิดคืน
เป็นหยังอยู่คือบ่นอน
ห้องเบอร์5ห้องผู้สาวผ่ม
ไม สัปดน
ห้องผู้สาวเจ้า
ครับ
แต่ทนนิ่ง
ผู้สาวที่มา
อยู่ไม่ไหว
กับผู้บ่าวเขาหั่นละ
ปีนมองลอดช่องลมไป
นี่ผู้สาวผมเลย
หัวใจฉันมันชัก
แม่นเขาบอก
ผมสินอนได้จังไหน
สั่น
เอา
แสงไฟสว่าง
เป็นหยังที่นอนบ่ได้
เห็นเขานั่งหยอกล้อเล่นกัน
มันนอนบ่หลับแล้วเนาะ ว่าหนีมาพ่อ
เมาเมื่อดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์
จระเข้พุ่นเนาะ
อยากอดบ่ได้
แฟนฉันนั่นเองแหละนา
อดบ่ได้ย่านไปบีบคอเขา ผม
ปีนลงกลับมาคว้าผ้าเสื้อใส่
อยู่บ่ได้ดอกเอา 100 ซะผมบ่ได้นอนเมื่อคืนนี่
นี่ไงว่ามิตรนั่งบอกว่าได้นอนนี่
ฉัน ทนไม่ได
มีแต่นั่งนอนบ่หลับ
้ ต้องไปให้ไกลลูกตา
ผมเมื่อคืนผมเบิ่งเขาเสด็จตายใส่กันเมื่อคืน
จะไปให้พ้น
เออ เอาเออคือเห็น
เกลียดคนที่ห้องเบอร์ห้า
ผมจอบเบิ่ง
เออ
ทำไมให้ช้ำอุลา
ได้ยินเสียงเฮีย ได้ยินเสียงที่แรกมันอดบ่ได้
ลาแล้วลาเบอร์ห้าหลอกล
เอา100อะละ
เอาร้อยก็ร้อย
ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ
วง
ครับครับครับเอาร้อยก็ร้อย
ผมกับที่ย่างไปวัดนี่ละแต่เด้อครับ
ครับครับครับเอา
หาลังเกียจยันโกนหัวอยู่
เอาเป็นยังอยู่หรอมาที่นี่
เอา อกหักเนาะ
โอ้
เขาคือออกไปแต่เด็กเนี่ยเขาบ่เมื่อยบ่ เสด็จด้วยกันเหมือนคืนนึง
แต่ว่าเจ้าจอบมันก็เมื่อคืนนี่เดี๋ยวพ่อเราบ่นอนพ่อใหญ่อันนี้ โอ้